เราเลือกเพราะว่าเราเห็นไอ้ตัว Same Store Sale เนี่ยมันกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดูดีมากเลยคือที่เลือกเนี่ยนะครับเราเห็นภาพค่อนข้างชัดนะครับว่าปริมาณการจราจรบนทางด่วน นะครับผมว่าทุกคนสัมผัสได้นะครับว่ามันกลับมาเป็นปกติเลยเรามองว่า1นะครับถ้าไปเทียบกับหุ้นที่เราเคยแนะนำไปว่าจะเป็น GFPT นะครับหรือว่า TFG เนี่ยต้องถือว่า CPF เนี่ย laggard ค่อนข้างมาก
เอาละครับพี่เทิดครับคงต้องไปปิดท้ายกันที่3หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสโดยพี่เทิดคุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรม มาจาก3ธีมเด่นที่ว่าหรือเปล่าครับพี่เทิดครับ3หุ้นเด่นวันนี้ครับ
ครับใช่ครับแต่ว่าผมจะเลือกเป็นธีมเปิดเมืองเนี่ย2ตัวนะครับตัวแรกนะครับก็คือตัว CRC นะครับเราเลือกเพราะว่าเราเห็นไอ้ตัว Same Store Sale เนี่ยมันกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดูดีมากเลยนะครับแล้วก็ตัวฐานธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยนะครับก็ จริงๆช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ทำทั้งออนไลน์ออฟไลน์ผสมผสานกันไปด้วยนะครับทีนี้เวลาขากลับเนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่าน่าจะเห็นภาพในการกลับตัวของตัว earning เนี่ยที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับอันนี้ก็คงเป็นตัวแรกครับคือตัว CRC ครับ
ครับ CRC นะครับ ธีมเปิดเมืองชัดเจนครับพี่เทิดครับหลักทรัพย์เอเชียพลัสเลือกเป็นหุ้นเด่นตัวแรกและแนะนำซื้อเป้าพื้นฐานปลายปีให้
ครับ
CRC ไว้เท่าไหร่ครับ
เราทำไว้ 44.75 ครับ
หุ้นเด่นตัวแรก CRC เป้าพื้นฐานปลายปี 44 บาท 75 สตางค์นะครับแหมหุ้นเด่นตัวแรกขยับมาดูหุ้นเด่นตัวที่2ครับพี่เทิดครับ
ครับก็ยังเป็นเปิดเมืองอยู่นะครับเราเลือกตัว BEM ครับ BEM นะครับคือที่เลือกเนี่ยนะครับเราเห็นภาพค่อนข้างชัดนะครับว่าปริมาณการจราจรบนทางด่วน นะครับผมว่าทุกคนสัมผัสได้นะครับว่ามันกลับมาเป็นปกติเลยนะครับแล้วก็จำนวนเที่ยวใช่ครับกติเป็นปกติจ่ายคุ้มเลยฮะจ่ายครั้งเดียวอยู่ได้นานเลยนะครับแล้วก็รถไฟฟ้านะครับจำนวนผู้โดยสารนะครับก็กลับมานะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงปกติมากแล้วนะครับทีนี้มันมีจุดเด่นนึงก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของการปรับนะครับให้เงื่อนไขสัมปทานในการขยายอายุนะครับพอขยายอายุออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวภาระในการตั้งนะครับเป็นตัวที่ตัดค่าสำเร็จหรือว่าค่าไอ้ตัวตัดจำหน่ายนะครับในแต่ละไตรมาสเนี่ยมันก็ลดลงไปเยอะมากนะครับทีนี้ถ้าหากว่ากลับมานะครับแล้วปริมาณรายได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคอสลดลงเนี่ยเราเชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดกำไรเนี่ยเป็น
กลับมาติด
new high ได้นะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวการประมูลนะครับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับซึ่งผมมองว่า BM นะครับที่จับมือกับช.การช่างนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็น contractor ที่มีประสบการณ์สูงนะครับในการพวกทำระบบรถไฟฟ้าเฉพาะยิ่งใต้ดินเนี่ยนะครับ
ครับ
โอกาสที่เขาจะมีแต้มต่อในการประมูลเนี่ยมันมีค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหตุผลที่เราเลือกตัว BEM ครับ
ครับหลักทรัพย์เอเชียพลัสเลือกเป็นหุ้นเด่นตัวที่2แนะนำซื้อแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปี
ครับ
BEM ไว้เท่าไหร่ครับ
แฟร์เราทำไว้ที่ 10.30 บาทครับ
10บาท30สตางค์สำหรับ BEM ทางด่วนและรถไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะครับปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวที่3ตัวสุดท้ายครับพี่เทิด
ครับ ครับก็คือตัว CPF ครับก็คือเป็นธีมเรื่องบาทอ่อนเรื่องการส่งออกนะครับเพราะว่า CPF เนี่ยเรามองว่า1นะครับถ้าไปเทียบกับหุ้นที่เราเคยแนะนำไปว่าจะเป็น GFPT นะครับหรือว่า TFG เนี่ยต้องถือว่า CPF เนี่ย laggard ค่อนข้างมากนะครับแล้วถ้าหากว่ามองภาพของตัว earning นะครับผมคิดว่าเทรนด์ของพวกอาหารประเภทที่เป็นสัตว์บกเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่เนี่ยปรับตัวดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับก็น่าจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนกำไรนะครับให้มีการเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับตรงนี้นะครับมันก็น่าจะทำให้เกิดความโดดเด่นขึ้นมาและอย่างนึงก็เป็นหุ้นที่เราคิดว่า laggard เมื่อเทียบกับหุ้นพวกธุรกิจเดียวกันนะครับอย่าง TFG หรือว่า GFPT ครับ
ครับ CPF พี่เทิดครับด้วยความเคารพผมมี bias เวลาผมเห็นราคา
ครับ
CPF เนี่ยใกล้ๆ30บาทเมื่อไหร่มันเหมือนจะเตือนเลยว่าเอ้ย ตรงนั้นเนี่ยต้องขาย
<laughs>
<laughs> ใกล้ๆ30มาขายแล้วลงมาต่ำกว่า30สัก25อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นจุดในการเก็บนะ
ครับ
เนี่ยผมมี bias อย่างเงี้ยตลอดเลยกับราคา CPF นะครับ
ครับ ครับ
แก้ไงแก้ไม่หายเลยพี่เทิดทำไงดีครับเนี่ย
ครับก็ตามที่นั้นเลยฮะ <laughs> ตามที่มีลางบอกเหตุเลยครับคือเราเวลาเราทำตรงนี้เนี่ย fair value นะครับเหมือนกับนัดกันไว้ผมให้ไว้ที่32 บาท นะครับ <laughs> นะครับแล้วก็ จุดที่เราให้รับเนี่ยให้รับอยู่ที่ 25.75 นะครับน่าจะเป็นสูตรเดียวกันมั้งฮะพิมพ์นิยม
อุ้ย <laughs> นะอ๋อเป้าปลายปี32บาทนะแนวรับพี่เทิดเอเชียพลัสให้ไว้
ครับ
25.75 แล้วถ้าเกิดผิดทางคัดแถวไหนครับ
ครับ
CPF ครับพี่เทิด
ถ้าหลุด25 บาทคัดไปก่อนครับ
หลุด25บาทคัดนะครับหุ้นเด่นตัวที่3ก็คือ CPF นะครับนี่คือ3หุ้นเด่นนะครับ จากหลักทรัพย์เอเชียพลัสโดยพี่เทิดคุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมนะครับ1 CRC เป้าปลายปี44บาท75สตางค์2 BEM เป้าปลายปี10บาท30สตางค์และ3ก็คือ CPF เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนเป้าพื้นฐานปลายปีคือ32บาท นี่คือหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะสดทาง Facebook กลุ่มปิดเจอกันสด 4 ครั้งครับ เริ่มต้นวันที่ 5 และวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไป แล้วก็ตามด้วย Q&A 2 รอบนะครับ สอนโดยโอปป้าป๊อปคุณชันชัยพันธธนกิจนะครับ และเนื่องจากช่วงนี้ครับ เรามีการเปิดให้ pre-order รอบ 2 สำหรับเสื้อ MP Shirt ด้วย ดังนั้นครับ ใครที่ลงสมัครใน MP ออนไลน์ 009 ได้สิทธิ์ในการ pre-order เสื้อ MP Shirt ฟรี 1 ตัวตามไซส์ที่ระบุไว้ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงได้ที่ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ